นี่ที่ที่เราอันนี้
โอเคพอสดชื่น
เราอยู่แค่
ที่หิวน้ำนี่หว่า
ตึงเกินไป
เราอยู่แค่สนามหน้าบ้านเองนะเว้ย มึงหลังมึงเข้า
ไอ้หาเรื่องแล้วเหรอไอ้มดน้อย
พี่ย่าแห้งมันมาจากไหนวะ
นี่ไง
อยู่พื้นไม้ที่มันเป็นรูปใบไม้อยู่พื้น
ว่า
เออไม่ใช่
เตียวเหรออ๋อโอเค
โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้ยพี่พัด
ขอโทษ เออ
โอ้เต็มเลย
เก็บไว้เยอะแล้วกัน ค่อยทำคบเพลิงหรือว่าทำเลยวะ
เดี๋ยวไปทำแล้วกันทั้งนั้น
ได้ครับเดี๋ยวพี่ทำเองก่อนแล้วกัน
ทำไมกูหายาแห้งไม่เจอวะ
เอาโห ต้องหาน้ำเลี้ยง นี่ฝั่งกูเต็มเลย
น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยง น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่น้ำ
ไหนฝั่งมึงอะ
ขอน้ำหน่อย
นี่ไงเดี๋ยวสับ
หมอเหี้ยอะไรมาพูดแทงแม่ง
เทนะครับนะ เฮ้ยเกมดีเกมดีเห็นเท้าเกมดี
ไม่เห็นได้ไงอะเป็นมุมมองคนที่สามขนาดนี้
กูเห็นได้มุมมองคนที่หนึ่งอยู่เลย
เห็นน้ำเลี้ยงยังจ๊ะ
เจอละ
มาดูที่ที่ไม้พาเก็บก่อน
เห็นละ
นี่กูแค่อยู่แค่สวนหน้าบ้านมีแมลงเยอะขนาดนี้เลยแหละ
มันไม่สิ มึงว่าไอ้สายไฟที่มันช็อตเนี่ยเราไปโดนได้ปะ
กูไปโดนมาแล้วไม่เป็นไร
หรอ
กูเข้าไปยันในเครื่อง
แล้วเห็บหมาที่ แล้วไอ้เห็บหมาที่มันแดกสายไฟอยู่เนี่ยหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
กูเจอแมงมุม
ชิบหายแล้วกันตัวใครตัวมัน
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ของแท้เลยนะ
ชิบหายแล้ว
โอ้ติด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 
ผมก็แค่หาน้ำเลี้ยงครับ ผมไม่ได้หาแมงมุม
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยมึงกับกูก็มาดิ
เจอแล้ว แซ่บๆเลย
เจอละน้ำเลี้ยง
เฮ้ยมันให้สร้างโต๊ะทำงานแล้วด้วยกว่ากูจะหาเจอ เฮ้ยกูยังไม่มีเชือกหยาบ
Alright แชร์เดี๋ยว
เชือกกับกูอะไรหยาบกว่ากันไม่รู้ เหลืออีกอันนึง
ฉันทำไม่เคยต้องการใครที่ดีกว่าเธอ ตัวเวลาที่อยู่กับเธอ เนื้อมอดดิบ เราจะไปไหนต่อนะ
ไปบ้านนี่
เดี๋ยวรอหญิงก่อน
มาแล้ว แต่ยังไม่ถึง อะไรบินมากับกูเนี่ย ทางไม้กับบักพักอันไหนใกล้กว่ากัน ใกล้บ้าน
กู
ที่พักก็ได้
ใกล้บ้านไหนวะบ้านที่เราจะไปปะ
Feeling refreshed.
ผมก็ไปพักอยู่ใกล้กว่า
ถ้าบ้านที่เราจะไปอ่ะไม้ใกล้สุดละ โอ้ยตกใจหมด
มีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่มีเลย
Ugh. I've had worse, I guess.
ที่หญิงอันนี้แม่งเหมือนโคตรเหมือนงูเลย
ไหน
เนี่ยมึงดูดิด้านข้างกูเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือรู้ว่างู
เหรอ
อย่ามาทางนี้ทุกคน พี่ยิงยาก
แต่มันมีกระเป๋านะ แต่พี่เห็นแมลงแล้วไอตัวตดเหม็นใช่ไหม
ตัวเบลเลอร์เลยนะพี่
ตดตด
ที่โดนตดมันในพี่หน้าเขียวเลย มันยังเฝ้าศพอีกเหรอ อืมทำไมดนตรีเร้ากู อ๋อ
กูหมัดต่อยแล้วกันเห็บหมาเนี่ย
โอ๊ย
โอ้โหไม่มีแต่ตัวแคมป์อยู่แถวบ้านเราอ่ะ บ้านกูก็อย่าให้กูตัวใหญ่กูจะเหยียบแม่งให้หมดเลยชิบหาย
กูจะเอายาฆ่าแมลงมาฉีด
เฮ้ยตัวนี้มันตายนี่หว่า
โอ้ผมเป็นต่อตรง
แม่งเอ้
โอ้ชิต
ยกูเจอบักตดเหม็นมันแคมศพกู
โอ้โอ้ติดพิษ
ชิ้นส่วนแมลงตด
ตดตดตดโอ้โอ้ช่วยดูโดนตด
ตดตดอะไรอะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมันมีเยอะเลยไหมนะเห็นไหมซ้ายมือข้างหน้า
You gotta get up, Max.
โอ้ไม่ได้พี่หญิงออกจากที่นี่
ที่อยู่บนต้นไม้
หรือมันไม่ให้ไป
โอ้
Can't catch my breath.
เอาไม้โดนอะไรอ่ะ
อยู่ดีก็โดนกิดอะไรไม่รู้
มันตด
ถ้ากูลงไปกูจะไอ้นี่ไปเนี่ย
ว้า
อ๋อมันอยู่
เออ
ไม่นะ
พื้นอ่ะ
ว่ะ
ของฉัน
You're gonna be fine, Pete.
I'm back.
โอ้ thank you ครับ
ไม่เห็นเบาข้างหน้ามันยังเดินต้มเตี้ยมอยู่เลยนะ
โอ้ shit
อืม แต่ทางหน้าบ้านเราเหมือนจะไปฝั่งทางขวานะไม้ใช่ไหมหรือมันเข้าใต้บ้านได้ปะ
โอ้ติดพิษโอ้ยโอ้ติดพิษอะไรอีกแล้ว
ไม่นะฉันต้องไปเอาของ
บ้านบ้านในแมปเหรอ
โอ้
พี่หญิงโอ้
มัน มันเหมือนโดนยาฉีดแมลงหรืออะไรสักอย่างเลยอะมันเป็นเหลืองๆอ่ะ
บ้านเรามันอยู่ทางนี้เว้ย ใช่ไหม
น่าจะต้องไปทางข้างหลังป่ะไม้มันค่อยไม่เหลือง
ได้พี่เองไปเลยนะไปไปเราไปรับไปพักก่อนก็ได้ปะ
เออ โอ้
แป๊บหนึ่งนะพี่อยากได้กระเป๋าตัวเองคืน
มึงกับกูก็มาเหอะ
โอเค
My lucky backpack.
ว้าย
ไก่ปู
Mite alert.
ใครจะอยู่ก็อยู่
กระเป๋ากระเป๋าแป๊บนึง
มึงก็ไม่เท่าไหร่ไอหิบ
ว่ามันเข้าบ้านไม่ได้หรอก
มันบอกให้ไปบ้านคือเราต้องไปบ้านไหนวะ
บ้านเรารูปสีม่วงไง ไม่ใช่นี่หว่า
มันสถานีภาคสนามนี่ ปลดล็อกเลเซอร์กีดขวาง หาอะไรก็ได้ที่ทำให้เลเซอร์อ่อนกำลังลง ทำอะไรให้เลเซอร์อ่อนกำลังลงคืออะไร
โอ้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 
มันเป็นไร
โอ้เกือบตุย ติดพิษ
อืมแมงมุม
หึ
แมงมุมแบบพร้อมไข่
อะไรนะ อ๋อ
กูอยู่กำแพงบ้านแล้วอะแต่มันไม่ใช่ทางเข้า
ทำไมวะ อ๋อ
Ant crossing.
นี่เนี่ยหมดดิบเออสามารถได้ไงวะเนี่ย
มดกำลังเดินเข้า
That tastes really good.
ลองเดินอ้อมไปอีกดิ
โอ้แมงมุมโอ้โอ้โว้โว้
ตัวนี้แหละไม้ที่พี่เห็น
โอ้ตรงนั้นก็มีพี่หญิงค่อยๆเดี๋ยวซ้ายมาทางนี้
That's not a grub.
<laughs> ไม้
ว้า
แมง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 
Oh well, whoever you are,
ก้นดก
I'm gonna dunk you.
เฮ้ยกูเจอมด
มาดิไอสัตว์
พี่จะมาอยู่กูเอ้ย สถานีในทุ่งหญ้าพี่ผมเจอสถานีในทุ่งหญ้า
เช็คอินเลยเช็คอิน
No grub. It's a larva.
เช็คอินพี่ โอ้ย
Whoa!
โอ้ shit
โอ้ชิต
That.
นี่อะไรเนี่ยพี่พักนี้
ไม่ในนี้ในนี้ปลอดภัย
โอ้ Are you sure?
Sure I'm sure
เออ
you can get
แองคำ
โอ้นี่แม่งนี่แม่งลังเลยเลยแม่งลังเลยเนี่ย
Big red thing.
ไหนไหมมัน ไม่เข้ามา
You might.
มันไม่เข้ามา
โอ้
<laughs>
มันไม่เข้ามา
พี่ช่วยด้วยเฮล
โอ๊ยอะไรวะใครตอดกู
ผมกำลังจะตายแล้วเฮล
โอ้ยพี่ก็จะตายพี่โดนมันกัดไม่รู้ตัว
ไม่
ไหนใครกัดไม้ไม่เห็นมีเลย
Ugh. Gross.
เกือบตุย
แดกเห็ด มันบอกหน้าสะอิดสะเอียน กูเห็นเลือดพีทีไรก็แบบว่าปิ้มปิ่ม
พันแผลก็ได้นะ
นี่แม่งคือเครียดเลยเนี่ย พันแผลผมหมดละ
พี่มีอันหนึ่งเอาไหมฮะ
พี่เราไปต่อกันเถอะ
อ๋อพันแผลนี่คือฮิวเหรอ
ให้พี่วางผ้าพันแผลให้
โอ้
เอา ใช่ใช่พันแผลมันจะฮิวขึ้นเรื่อยๆให้
ต้องการค้อนทุบ โอ้ โอ้โอ้ ย
I need some help.
ทำอะไรน้องกูทำอะไรน้องกูไอ้พวกชั่วชั่วชั่วหมดชั่วหมดนี่
ไอสัตว์น้องกู มานี่ ไปไหนแล้วกูก็
เดี๋ยว
Gonna be fine.
โยน
ผมแค่ต้องการยามารักษา
ที่ไม่มียาปะ
พี่มีพี่มีพี่
หมดแม่งรังแกผม
พี่ยังจะตอบให้อยู่เลย
ไม่ผมเห็นมันเต็มต้นไม้ผมอยาก ได้
One tiny Pete, back in the game.
โหนี่ไง
จดน้ำเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยเหี่ยบโคตรเยอะเลยข้างหน้า ถอยเถอะ
เฮ้ยอันนี้เอาได้ไหมเนี่ย
เป็นหนึ่งนะ ทำยาแบบ
โอ้มันต้องทุบวะ
Light up ahead.
ไอสัตว์ลุมเพื่อนกู
โอ้
I can still help. Just give me a hand.
ไอเราก็อยากได้น้ำเลี้ยงชุดใหญ่ เห็นว่าน่ะเอาขวานเอาขวานทุบ
มันต้องใช้เครื่องขุดไม่ใช่หรอ
ใช่มันต้องใช้
ก็เกิด
I'm not finished yet.
เครื่องสูบ ที่อยู่เจอหัวคน
Whoa, guys, look! It's an original nineteen eighty-two yoked girth action figure. Well, some of him, anyway.
อย่างเงี้ยไม่ ได้นะ
I wonder what happened to the rest of him.
It's okay. In episode thirty-nine, MODOK
เฮียตัวอะไรเนี่ย
เอ่
ripped his head off and threw it in a volcano, but the shamans
อทุกคน
ครับ
resurrected him from a bucket of blood.
ข้างในนี้มันน่าเข้าไปหรือเปล่าอยากให้ทุกคนได้เห็น
Whoa! Cause, okay, cause in the books, MODOK just scratched him with a dagger, and there were
โอ้ยเหี้ยพี่พักไม่เอา
พี่ว่ามันตายแล้วไหม
no shamans, and no bucket of blood.
ไม่ตายเราตัวเบลเลอร์มานอนเนี่ย
See, Bobs?
แต่กูเนี่ยจะ ตายแล้วมึง
I'm always telling you,
อ๋อโอเค
ดูเลือดกู ไม่
มัน
spend less
ขึ้น
หลับมันแล้ว
time reading books.
ผมมียาให้อันหนึ่งอ่ะ
อืมยามันต้องใช้อะไรบ้างวะแผ่นใยพืช
นี่นี่นี่ทิ้งให้อ่ะ
เส้นใย
โอ้โหแม่งของน้ำเมื่อกี้ นี่หรือว่าต้อง
ว่าไปไม่ได้
มันบอกว่าให้เอาของไปวิเคราะห์ด้วยทรัพยากรอะผมก็ต้องเอาไปวิเคราะห์ป่ะ
มันบอกเอาเส้นใยไปวิเคราะห์เออแผ่นหญ้า
ที่เขาแผ่นหญ้า
แผ่นหญ้าไอ้นี่เลยแผ่นหญ้า
ใครมีวะ
นี่
กี่โมงแล้วตอนนี้
ลินโทรมาทำไมเนี่ย
ได้ละแผ่นหญ้า
เราหรือเรากลับไปตั้งหลักก่อนป่ะ
พี่ว่ากลับไปตั้งหลักก่อนก็ได้ครับ
ไปตรงนี้ก็ได้ตรงที่
Two spider elimination strategy is gonna be much use on that.
เราเจอ ใหม่อะที่วิเคราะห์
โอเคไป
ได้ได้
แต่อยู่ไหนเนี่ย
วิอะไรเนี่ยแมงมุมไอ้เหี้ย
Uh, I'm ready to go home now.
โอ้โหเหี้ย
ตัวบักเอฟ กูนึกว่า <laughs> นึกว่าขยะ
ตามพี่มาเลย
อยู่น้ำจัง
เนี่ยไม้ก็มองหาหยดน้ำข้างบนน่ะ มันไม่มีไกด์นะ
อ่าผมเจอละ
ฮัลโหล
คุยกับใคร
กับลิน มีเล่นเกมอยู่ลูก
ก็ต้นไปตีต้นนะ
เอา โหลโอ้โอ้โอ้ยตัวอะไรตอดกู เล่นเกมอยู่
อ่านี่ไงพี่หญิงได้คอน
ว้าวอุ้ยสร้างโต๊ะคราฟได้แล้ว
สวยเลยเราได้ชุดแล้วด้วย
ว่าแต่ใครต่อยกู
เอาคอนกันเลย ได้คอน
มันเป็นไรลูก
พี่เราได้ชุดมาด้วยโคตรดี
แป๊บนึงนะกูวางยังไงอะ
เอาชุดก่อนเลย ต้องทำโต๊ะเพื่อสร้างของ
หืม
โต๊ะครับเนี่ยโต๊ะทำงานต้องการแผ่นหญ้า สามแล้วก็น้ำเลี้ยง
นี่แผ่นยากับพี่นี่
แผ่น แผ่นหญ้าพี่มีสามผมไปหาน้ำเลี้ยงให้ท่านหนึ่ง
หนูร้องไห้เหรอ ร้องทำไม
แล้วเพิ่งได้ของใหม่มาไงก็จัดเลยแล้วกัน อืม อืมทุบน้ำทุบน้ำเลี้ยง ทุบน้ำเลี้ยงทุบน้ำเลี้ยง โอ้แซ่บๆสวยโลน ได้น้ำเลี้ยงมาละ
เปลือกลูกโอ๊ก ชิ้นส่วนมดแดง เราจะตั้งตรงนี้เหรอ
พี่ ตั้งตรงนี้ก็ได้ เป็น หมุนได้ไหมหมุนหมุนได้สวย
นี่เอียงนี่เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ เอาที่พี่ชอบ
พี่ไม่ชอบเลยมันเอียงอ่ะตรงนี้
เองผมเติมให้
เชี่ย
สวยโลน เอาละทำชุดเกราะ ประดิษฐ์
Feeling a little safer now.
เชี่ยผมใส่หมวกแล้วพี่เป็นไงเท่ปะ
โอ้ ดูดีนะ อยากใส่ผ้าคลุมว่ะ ใบ clover กับเชือกยาว
ไป cover เรามาจากไหนอะ
เชือกยาวก็ต้น clover ไงไหมเนี่ย
ตอนนี้มีปะ
เพราะว่าขวานพี่อยู่ไหนอะทำไมไม่ถือขวาน
โอเค
Nice and safe.
ไปไหนก็ไปหมดจะมาอยู่ก็
ไป clover กับอะไรนะไม้ พืช
ไบโคเวอร์กับอันนี้ไงเชือกไม่ใช่
ต้องใช้ใช้เส้นใย โอ้โห
ต้องการหกเพิ่งมีสาม หาก่อน นี่แหละถ้าพวกแมลงก็จะต่อยทำไม่เข้า ติดต่อไป
ใช่ปะ
เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเลย กลัวเลย เดี๋ยว อืม
โอ้โห ตกใจหมดเลย
อะอะไรอะไร
ไม่พี่ค้าของอยู่ดีๆมดมันวิ่งสวนเลยหลอน ชีสใส่ยังไงไหม
กดแท็บแล้วก็ double click ที่ของนะครับ
Armoring up.
เทียดูเป็นชาวป่าขึ้นมาทันที
เราดูเซียนขึ้นว่ะ
<laughs> แต่พี่ยังไม่มีหมวกกับรองเท้าอ่ะใบโคเวอร์
เชี่ย จัดของแป๊บนึงยานี่ไม่ไม่ตรงสีเลยเราใช้อะไรเราต้องคราฟได้อีกเราสร้างบ้านปะ
หา
โต๊ะหญ้าโต๊ะหญ้าไม่ทำอะไรอะ
หาทำเลเราจะสร้างไหนสร้างนี้เลยเหรอสร้างเลยปะ
ตรงนี้ก็ได้พี่ไม่ได้แพงนะ
That ant's got some moves.
ใบโคเวอร์มันไม่มีแล้วโอ้
ทำเตียงเกินอันนี้ไป
Tremor detected.
cover ไหมเหมือนเรา ตัดไปเกลี้ยงแล้วปะ
Something's afoot.
นี่แหละพี่หาไม่มีพี่จะหามาทำเสื้อผ้า
Hydration is the key to performance.
อีกตรงนี้เต็มเลยตรงผมนี่มีเป็นล้านต้น
แล้ว พี่กำลังไปไหน
มีมากมายให้เลือกสรร
ต้นเล็กต้นใหญ่ต้นกลางต้นนาง
ต้นต้นน้องอะไร
โอ้โอ้
ไว้เผื่อแล้วกัน
เก็บหมดไม่สน cover ใคร
ต้นนี้หมด
มันจะมีคนอยากเจอนะอยากโดน
โอ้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 ตกใจ
Either that or my lunch didn't agree with me.
โดนพี่กู
มันซากมึงมาไอ้มดจะเอาไปชำแหละ
ลำแฉะพี่เห็นลูกโอ๊กป่ะ
ไม่อะไม้จะทำไม่นั่นเหรอ
ใช่ไอ้โล่อะมันบอกมันต้องเปิดลูกโอ๊กแล้วผมไม่เคยเห็นเลย
พี่ก็ไม่เคยตรงโต๊ะโต๊ะคราฟอยู่ไหนนะ
แต่ไอ้เดินไปตามทางไอ้ต้นไม้อะก็เจอแล้วพี่
อ๋อมันจะหลงนะ
Tastes good.
ทางอะเหรอ
พี่ว่ามันทางนี้ปะทางแอปเปิลยักษ์มดเป็นเฮียอะไรกับกูเนี่ยมาดิอยากเจอก็ได้เสมอมา
เออ มีเอ็มเอ็มมุมยังอยู่ที่เราสร้างบ้านใกล้บ้านในมุมนี่หว่า
เราก็ต้องฆ่าแมงมุมและยึดบ้านมันมาซะ
ตั้งจุดเกิดใหม่แล้วกัน
อุ้ย เหมือนจะค่ำแล้วนะ มาสร้างตรงนี้ไหมล่ะไม้ตรงแอปเปิลน่ะ
ไหน
อุ้ยทำไมเสียงไม้มันดังขึ้นเอามดมึงมุ่งมึงมุ่งมึงมุ่ง
มึงมุ่งเหรอมึงมุ่งเหรอไอ้เวน
<laughs> โอ้โหดนตรีโคตรดังเลยเมื่อกี้อุ้ย เรามีคบเพลิงนี่หว่า
Bam! Alley hoops, bringing the light.
นี่ไงไม้ เนี่ยทำทำบ้านตรงนี้บนเหรียญ
โอริโอโอริโอ
อ๋อได้ยิน เดือนนี้มันเสียงบางพักในดิสวะ
เสียงในดีส
อ๋อไอ้เหี้ยมันใช่เสียงในดิสกูก็เอาเสียงในเกมลงแทบตาย
กินน้ำมันขออนุญาตเลย
ไม้
ครับ
มีคนต้องการ อยากตาย
มันต้องจะเล่นผม
เออเอามึงตายแล้วไม่ใช่เหรอมึงเรียก มึงเรียกผัวมึงมา
อ่ะ
จะจะจะทำตรงนี้ใช่ไหมจะได้ทำที่นอนบ้าง
ทำอะไรพี่
เออมันมาอีกแล้วมดเป็นอะไรกับกูเนี่ยช่วยด้วย
มันมันไม่ต้องตีมันก็ได้พี่มันไม่ทำอะไรหรอกถ้าไม่ตีมันก่อน
ไม่หาว่าพี่ตีมันก่อนล่ะ
ไม่ใช่มดที่มันตีพี่คือมันเป็นมดแบบก้าวร้าวไงมันตีเลยตีพี่ก่อน
จะนอนไหมหรือว่าไม่
นอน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 กันเถอะ
I'm ready to hit the sack.